วันนี้ที่จะพูดก็จะเป็นเรื่องว่าเราจะแคร์ cartilage ไหม เท่าที่ตีความโจทย์ว่าให้มาพูดนะคะ ก็จะเป็น should we care ก็เลยจะมาถาม ความเห็นใน วันนี้กันด้วยค่ะว่าถ้าเรา จะแคร์ทำไมเราต้องแคร์แล้วก็จะแคร์ยังไงนะคะ โดยที่เนื้อหานะคะ ก่อนที่เราจะแคร์คงรีวิวกันสักนิดนึงค่ะว่า meniscus มีหน้าที่อะไร แล้วก็เวลาเกิด lesion หรือว่าเกิด pathology ขึ้นใน meniscus เนี่ย อันไหนที่ควรจะแคร์ อันไหนอาจจะไม่ต้องแคร์นะคะ แล้วก็ management ของ meniscus lesion เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็meniscus lesion กับ cartilage degeneration หรือว่าการ progress ไปเป็น OA เนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ สำหรับ meniscus function หลักๆ ก็จะมี 4 ประเด็นนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ joint stability shock absorber load distribution นะคะ แล้วก็ joint lubrication ในส่วนของ meniscus function หลักที่เป็น stability เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่ามัน increase joint congruity ใน distal femoral condyle ที่มันเป็นมีความโค้งอะค่ะ เมื่อมี meniscus เข้ามาสอดรับ วางอยู่บน tibial plateau ที่มัน flat หรือ convex มันก็จะทำให้มี joint congruity ที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้น stability มันก็จะมีมากขึ้นค่ะ จาก study นะคะก็ถ้าดูในเคสของตัว cruciate ligament นะคะ ACL insufficiency หรือ PCL insufficiency เนี่ยค่ะ เราจะพบว่าถ้ามีการตัด medial meniscus ออกเนี่ยจะเพิ่มตัว translation ไปประมาณ 58%เพราะฉะนั้นฟังก์ชันของ meniscus น่าจะเป็น secondary restraint ได้ด้วยนะคะ ก็เป็น evidence ที่จะบอก แต่ว่าใน part ของ lateral meniscectomy กลับไม่พบปรากฏการณ์นี้นะคะ นอกจากนั้นใน part ของการเป็น load distributor ค่ะ เราเห็นว่าตัว meniscus เนี่ยเพิ่ม joint congruity เพราะฉะนั้นมันก็จะเพิ่ม contact surface ระหว่าง distal femur นะคะ กับตัวบน upper surface ของ meniscus เอง เพราะนั้นเมื่อมี contact surface ที่มาก load ที่รับมามันก็จะถูกกระจาย มันก็เลยลด contact stress ที่เกิดขึ้นใน cartilage ที่อยู่ใต้ต่อ meniscus เองด้วยนะคะ แล้วก็การศึกษาก็จะพบว่า medial meniscectomy นะคะ ก็จะทำให้ลด contact area ลงไป 40%ในทางกลับกันก็จะเพิ่ม contact stress บนผิวของ cartilage เนี่ยได้มากถึง 3-5 เท่านะคะ ขึ้นอยู่กับ area ส่วนเรื่องของ shock absorber นะคะ อันนี้ก็จะเป็น part หลักที่เป็น histology ของตัว meniscus ตัว meniscus เอง extracellular matrix เนี่ยก็ประกอบไปด้วยน้ำ เพราะฉะนั้นน้ำเราก็จะนึกเห็นภาพนะคะว่ามันจะมีการ absorb load รวมทั้ง collagen fiber ซึ่งเป็น extracellular matrix หลักที่มีด้านนอกเนี่ยจะเป็น type 1 เพราะฉะนั้นก็จะ withstand load ที่เป็น tensile นะคะ แล้วก็ inner ซึ่งเป็น type 2 มีความคล้ายคลึงกับ articular cartilage ก็จะรับ compressive force จะเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นการรับ force การ absorb shock ต่างๆของ meniscus แต่ละ area จะต่างกันนะคะ รวมทั้ง aggregant aggregant ก็จะเป็นเหมือนกับเป็น filler นะคะอยู่ใน matrix ของคอลลาเจนเพื่อที่จะทำให้คอลลาเจนเนี่ยสามารถรับ compressive stress ได้มากขึ้น โดยปกติแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 40-60%ที่ meniscus จะรับ load ก็คือ reduce load ที่จะไปที่ตัว cartilage นะคะในท่ายืนเวลาที่เรายืน ส่วน lubrication อาจจะเป็นฟังก์ชันที่เรา mention ถึงน้อย แต่จริงๆ ตัว meniscus ก็ทำให้เกิด joint lubrication ได้ด้วย โดยฟังก์ชันของเขาก็คือจะเห็นว่าผิวเขามันจะเป็น smooth polish นะคะ ลื่นเรียบลื่นนะคะ ก็จะทำให้มีตัว friction เกิดน้อย แล้วก็จะ distribute พวก synovial fluid ให้กระจายตามผิวได้อย่างทั่วถึง รวมทั้งอาจจะมีบทบาทในเรื่องของการทำให้ nutrition เนี่ยไปยังบริเวณ cartilage ได้อย่างทั่วถึงด้วยระหว่างที่มี motion นะคะ ทีนี้พอ meniscus มีฟังก์ชันแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้า meniscus มี lesion ที่ผิดปกติเกิดขึ้น หรือมี pathology เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดอะไรได้บ้างนะคะ ก็แบ่งเป็น 2 กลุ่มค่ะ ในกลุ่มของ young adult ก็ที่เราพบแล้วก็concern มาก ๆ เลยก็คือ traumatic lesion นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น longitudinal หรือ bucket handle หรือ radial tear ทีนี้มันอาจจะเกิดกับ cartilage lesion พร้อม ๆ กันกับ meniscus ด้วย หรือร่วมกับ ACL injury เพราะฉะนั้นมันก็มีการศึกษาที่ค่อนข้าง confirm ค่ะว่ามันเพิ่มการเกิด osteoarthritis แต่มันไม่สามารถอธิบายเป็น causation ได้นะคะว่าเมื่อ meniscus injury เกิดแล้วจะทำให้ osteoarthritis ตามมา ก็อาจจะอธิบายได้จากกระบวนการเกิดก็คือเมื่อ knee มันได้รับแรงได้รับ force แล้วเกิด pathology เพราะฉะนั้น cartilage ก็มีโอกาสได้รับแบบเดียวกัน มันก็เลยเกิด pathology ได้พร้อมๆกันแบบนั้นก็ได้ แต่ ในทางกลับกันเมื่อ meniscus มันได้รับบาดเจ็บและฟังก์ชันเขาเนี่ยมันเป็นเหมือน cartilage protector เพราะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ meniscus มันเกิด injury ได้รับบาดเจ็บ cartilage มันไม่สามารถฟังก์ชันได้ cartilage ก็จะมี consequence ตามมา ก็อาจจะทำให้เขาเกิด osteoarthritis ได้เหมือนกันนะคะ มันก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนค่ะ ส่วน middle age หรือ elderly ก็อายุ 40 ขึ้นไปนะคะ เรามักจะพบ degenerative lesion ลักษณะก็ส่วนใหญ่เป็น horizontal flap หรือว่า complex นะคะ ตัว meniscus เขาจะไม่เราจะเห็นเขาดูนุ่มนิ่มหรือว่ามี fibrillation หรือ maceration บริเวณพื้นผิวเขาก็จะไม่เรียบหรือว่าพบพวก destruction แล้วก็จะพบบ่อยๆ ว่าเวลาเราดูจาก MRI เนี่ยค่ะมันเป็น incidental finding ว่ามันมีตัว substance ของ meniscus ข้างในเนี่ยมันผิดปกติมันไม่เหมือนใน young adult นะคะ จริงๆก็คือมันกระบวนการพวกนี้มันเกิดแบบเป็น degenerative process ที่เกิดขึ้นโดยทั่วๆไป ทีนี้เมื่อเกิดพวกนี้แล้วเนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของตัว radiological change ก่อนนะคะ sign จาก MRI ที่เราเห็นใน degenerative meniscus นะคะ ก็ถ้าเป็นในลักษณะที่เป็น meniscus substance signal เนี่ยผิดปกติแค่นั้น ไม่ได้เกิดไม่ได้เห็นการ tear อะไรพวกนี้ค่ะ มันก็เป็นตัวบอกว่าโอเค meniscus เริ่มมีอายุที่มากขึ้นแหละ มี mucoid change หรือว่า microcyst เกิดขึ้นมาในเนื้อ collagen fiber เนี่ยถูก disrupt เพราะฉะนั้นความแข็งแรงในการรับ load ในการ restrain force ของ meniscus เริ่มลดลง บอกมีความสัมพันธ์แค่ว่ามีโอกาสเกิด meniscus tear แต่ยังไม่พบความสัมพันธ์ในการที่จะ predict ว่าจะเกิด cartilage lesion หรือ osteoarthritis จากการพบ meniscus substance signal ผิดปกตินะคะ แต่ในอีกด้านหนึ่ง ลักษณะที่เราเจอ partial หรือ complete maceration ก็คือเป็น degenerative เหมือนกัน แต่มีความผิดปกติเกิดขึ้นแล้ว มีลักษณะที่ผิวไม่เรียบ มีรอยเนี่ยค่ะ พวกนี้เนี่ยอาจจะเจอกับ radiological change ใน osteoarthritis เริ่มมีนะคะ แล้วเขาพบว่ามีความสัมพันธ์สามารถ predict ได้ว่าถ้าเราเจอแบบนี้ในกลุ่มอายุที่อยู่ใน elderly หรือว่า middle age เนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า หมายความว่า กระบวนการของ degenerative มันมากพอที่จะทำให้เกิด osteoarthritis แล้วก็ severity มันเนี่ยจะ lead to operative treatment นะคะ อีกนัยยะหนึ่งเขาก็บอกว่ามันอาจจะแปลได้ว่าจริงๆ มันเจอมาพร้อมๆกันนั่นแหละ degenerative process ในเข่าเนี่ยมันเกิดมาทั้งหมดนั่นแหละ แต่ meniscus มันเห็นก่อนใน MRI เพราะฉะนั้นใน cartilage เนี่ยจริงๆมัน as a whole เราอาจจะไม่เห็น เพราะมันไม่ได้เป็น lesion เล็กๆ มันเกิดแบบเป็น whole joint นะคะ ก็อันนี้เป็นใน part ของตัว degenerative lesion ของ meniscus ทีนี้พอมาเป็นกลุ่มของ tear ที่เป็น traumatic พวกนี้เราเจออะไรกันบ้างนะคะ ก็ถ้าเป็น complex นะคะ complex หรือ flap เขาก็มีการศึกษากันเยอะ แต่ว่ากลับไม่พบว่ามีการศึกษาแบบในระยะยาวที่จะอธิบายนะคะ แล้วก็ให้ความสัมพันธ์ว่ามันเกิด predict ทำให้เกิด osteoarthritis เกิดขึ้นได้หรือเปล่าในกลุ่ม tear พวกนี้นะคะ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อสักครู่เราก็จะเห็นว่าตัว complex หรือว่า flap tear น่ะมันมักจะเจอใน degenerative lesion เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิด process ของ degeneration ขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วน radial tear ก็จะทำให้เกิดการ restrain hoop stress ได้น้อยลง เพราะนั้นตัวเวลาที่เราพยายาม repair เนี่ย มันก็เลยมีโอกาสที่จะ fail สูง ดังนั้นเนี่ย มันก็จะ lead to osteoarthritis ได้มากขึ้นนะคะ ส่วนเวลาเกิดมักจะเกิดถ้าในอายุน้อยก็จะเกิดใน lateral นะคะ ถ้า medial ก็จะเจอใน posterior horn แล้วก็มีโอกาสที่จะพบร่วมกับ cartilage lesion ได้มากนะคะ ส่วน root tear เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดพวก instability นะคะ แล้วก็ทำให้ contact stress เพิ่มขึ้น ในกลุ่ม bucket handle ก็พบ medial ได้มากกว่า lateral นะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดพวก mechanical lock แล้วก็เกิด cartilage injury ตามมาค่ะ ทีนี้ใน degenerative lesion นะคะ เนื่องจากเราไม่สามารถอธิบาย causation ได้ว่า meniscus ทำให้เป็นเหตุทำให้เกิด osteoarthritis ตามมาหรือเปล่า แล้วมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในเข่าพร้อมๆกัน ก็คือ under stress เหมือนกัน มี component ที่คล้ายกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ degenerative lesion วัตถุประสงค์หลักในการรักษาก็คือเพื่อให้ยังมีฟังก์ชันอยู่ ไม่พบว่ามีประโยชน์ในการรักษา meniscus ที่เป็น degenerative lesion ในการที่จะ prevent osteoarthritis นะคะ ในส่วนของ traumatic นะคะ ก็แนะนำยังไงก็ repair นะคะ แล้วก็แม้ว่า repair แล้ว fail เนี่ย ก็ยังสามารถที่จะresect Meniscus ได้น้อยลง คือปริมาณที่เรา resect ก็จะน้อยลง แล้วก็ failure rate ก็ vary นะคะ0ถึง44%ขึ้นอยู่กับลักษณะของการ tear นะคะ มีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นตัว ramp เนี่ยเราอาจจะต้องคำนึงถึงเรื่อง mobility ที่อาจจะเสียไปตัว excursion ของ meniscus ถ้ามันจะเสียไปถ้าเกิดเรา repair ด้วย ความแน่นพอสมควร tight เกินไปนะคะ ส่วน horizontal tear เนี่ยมีน่าสนใจก็คือว่าโดยปกติอะไม่ค่อยเกิดใน young adult แต่มี report มาว่า เขา repair แล้วก็ผสมกับ การใช้ผสมผสานกับการใช้กลุ่ม PRP และ fibrin clot ก็พบว่ามีประโยชน์นะคะ ช่วยให้ มี healing อันนี้ก็เป็นสรุปนะคะว่าตัว repair enhancement คือเมื่อเราต้อง repair แล้วถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะเพิ่มอัตราการประสบความสำเร็จได้ยังไงบ้างก็ trephination นะคะ เป็นกลุ่มของเพิ่ม vascularization นะคะ บอกว่า result ค่อนข้างดี แต่ไม่มีการเปรียบเทียบนะคะ เป็น descriptive study ส่วน fibrin clot นี่มีเทคนิคเยอะแยะมากมาย แล้วก็พบว่าทำให้ success rate เพิ่มขึ้น แต่ก็เหมือนกันนะคะ ไม่มี comparative study ในกลุ่มอื่นๆ ก็จะมี bone marrow injection นะคะ พบว่าดีขึ้นใน clinical นะคะ PRP ก็พบว่าทำให้ clinical ดีขึ้น รวมทั้ง stem cell injection แล้วก็ tissue engineering ทั้งหมดนี้ทำให้ clinical ดีขึ้น มีการ discuss ไปถึงการป้องกันการ progress ไปเป็น osteoarthritis ไม่พบว่าได้ประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะรักษาด้วยวิธีการไหน แล้วถ้าเรา repair ไม่ได้นะคะ เราต้อง replace เนี่ยก็จะมี ใน part ของ allograft นะคะ ก็บอกว่า reduce pain ได้ improve function ได้ chondroprotective มีในระยะสั้นที่ตามอยู่นะคะ เป็น short term ส่วนอีก 3 ตัวข้างล่างจะเป็น artificial นะคะ ก็จะเป็นจากตัว scaffold ต่างประเภทต่างๆ ที่สรุปให้นะคะ มีทั้ง prospective randomized มีเป็น case series นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายน่าสนใจตรงที่มันเป็นลักษณะของ meniscus ที่เป็น free form นะคะ แล้วก็เป็นเหมือน disc replace เข้าไปเลย ซึ่งเขาเคลมว่าเขาใช้วิธีการ finite element ในการออกแบบมานะคะทำให้เขาได้ลักษณะของการรับ load ของตัว meniscus synthetic ตัวนี้มาเป็นแบบนี้ ก็ยังไม่มีรายงานจาก histology แต่บอกว่า MRI imaging เนี่ยโชว์ว่าได้ผลดีค่ะ ทีนี้สรุปนะคะ ถ้าเราเจอกลุ่ม signal change ใน MRI โดยที่ยังไม่เจออะไร ก็บอกได้แค่ว่ามันมี risk ในการเกิด meniscus tear ก็คง wait and see ค่ะ ส่วนกลุ่ม degenerative lesion สำหรับวัตถุประสงค์หลักในการรักษาก็จะเป็นในเรื่องของ knee function ยังไม่พบว่าจะมีประโยชน์ในเรื่องของการป้องกันการเกิด osteoarthritis ค่ะ รวมทั้ง traumatic lesion ต่างๆ ค่ะ ก็ repair เท่าที่แนะนำให้ repair ยังไงก็ดีกว่าแน่ๆ ส่วนกลุ่มที่จะเอาไปช่วยทำให้ success rate สูงนะคะ ตอนนี้เท่าที่ฟังน่าจะเป็น stem cell therapy ที่เป็น free form โดยที่ผลกลับดีกว่า tissue engineering ก็คือ seed stem cell เข้าไปในตัว scaffold นะคะ ส่วน allograft อื่นๆ รวมทั้งตัว synthetic ก็ได้ผลในแง่ของ clinical outcome แต่ในเรื่องของการป้องกันการเกิด osteoarthritis ยังไม่มี evidence ค่ะ